สวัสดีค่ะพี่ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงแล้วภาพไม่ชัดคุณลูกค้า add ไลน์จะพี่ 0840659180 จ้ะฝากคุณลูกค้ากดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องแล้วนะจ๊ะพี่จ๋ามาจากพี่มาดูที่องค์แรกจ้ะพี่ องค์แรกนะจ๊ะพี่จ๋าจะเป็นมีดจ้ะพี่ จะเป็นมีดของหลวงปู่สุขด้ามไม้เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขาตรงหัวจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ ตรงหัวไอ้ตรงปลายด้ามจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่นะคะ เป็น เขาเรียกว่านะเป็นด้ามไม้จ้ะพี่นะคะ เป็นของหลวงปู่สุขจ้ะพี่นะคะ เปิดมาสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ดูความเก่าจ้ะพี่ พี่ดูความเก่าจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเป็นของหลวงปู่สุขนะคะ พี่เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะเล่มนี้หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจากคุณลูกค้านะคะ สนใจยังไงคุณลูกค้าถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดคุณลูกค้า add ไลน์หาแม่ค้านะคะ พี่ add ไม่ขึ้นโทรหาจ้ะ 0840659180จ้ะพี่นะจ๊ะ เป็นมีดหลวงปู่สุขนะจ๊ะคุณลูกค้าอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะจ๊ะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่ ขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะเป็นมีดหลวงปู่สุขนะคะ พี่ตามภาพนะคะ พี่ขา 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋า อันนี้จะเป็นสร้อยประคำจ้ะพี่ เป็นสร้อยประคำเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ เม็ดปลาเอกจ้ะพี่จ๋าถามว่า อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเขาใส่ข้อมือหรือเปล่านะคะ พี่เพราะว่าไม่ได้ยาวนะคะ พี่นะคะ สั้นอย่างนี้จ้ะพี่ตรงปลายก็จะมีเป็นเชือกเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่ ตรงปลายจะมีเชือกเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทพอจ้ะ สร้อยประคำเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะนะคะ ตามสภาพจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นสร้อยประคำเก่าๆจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาจ้ะ อันนี้ไม่ทราบปิดตาอะไรนะคะ พี่ได้มาสภาพนี้จ้ะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ปิดตานี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะนะคะ เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะนะคะ700 บาทจ้ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปิดตาเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าตามสภาพเลยนะคะ หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่เป็นช่อพ่อเงินนะจ๊ะพี่ช่อนี้จะมีอยู่9องค์จ้ะพี่ช่อนี้จะมีอยู่9องค์สวยๆเก่าๆอย่างนี้ตามสภาพเลยนะคะ พี่ขานี่ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าเสียงดังฟังชัดนะจ๊ะพี่นะคะอันนี้สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสวยจนไม่มีที่ติสวยจนบรรยะบรรยันจ้ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะช่อนี้จะมีอยู่9องค์นะจ๊ะพี่ถ้าเกิดว่าสนใจภาพไม่ชัดคุณลูกค้าแอดไลน์จ้ะ0840659180จ้ะแอดไม่ขึ้นโทรหาจ้ะนะคะเป็นช่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้า อันนี้จ้ะจะเป็นตลับจ้ะพี่เป็นกล่องตลับอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ จะเป็นอย่างนี้จ้ะมีรอยจานหลวงพ่อเดิม นะคะ นะคะ เปิดมาสภาพด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะอันนี้จะเป็นมีดจ้ะเป็นมีดพร้อมเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะด้านในจะเป็นสีผึ้งมีดเป็นด้ามปากกานะคะพี่ค่ะเป็นของหลวงพ่อเดิมอันนี้จะมีแผ่นทองแปะจ้ะชุดนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่ชุดนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้สามารถซื้อเป็นของขวัญก็ได้นะคะพี่พ่อสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะเราแค่ติดโบก็หรูหราจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้นะคะพี่นะคะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ชุดนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพนะคะพี่ด้านในจะเป็นสีผึ้งสีเหลืองอย่างที่เห็นเลยนะคะพี่แล้วก็จะมีแผ่นทองจ้ะแล้วจะมีเหรียญพ่อเดิมอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นตะกรุดจ้ะมีรอยจานจ้ะพี่600 บาทจ้ะตะกรุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับตะกรุดดอกนี้จ้าส่วนอันนี้ไม่ทราบว่าหลวงปู่สุขหรือเปล่านะคะพี่นะคะหรือว่าไม่ใช่นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ พระอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทด้านหลังจะมีรอยจานจากคุณลูกค้าด้านหลังจะมีรอยจานแบบนี้นะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเม็ดข้าวเม่าพิจิตรค่ะนะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เม็ดข้าวเม่าพิจิตรขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้า ปิดตาไม่ทราบที่จ้ะ นะคะ ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะขอไว้ที่500 บาทจ้ะนะคะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทปิดตาเก่าไม่รู้ที่จ้ะ อันนี้จะเป็นตะกรุดจ้ะมีรูตรงกลางจ้ะไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าตะกรุดอะไรนะคะพี่นะคะอันนี้500 บาทจ้ะ แบบนี้เขาเรียกตะกรุดใช่ไหมคะคุณลูกค้าจ๋านะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าหลวงปู่ทวดจ้ะมาในกรอบพลาสติกเก่าๆจ้ะพี่จ๋าพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่จ๋าเก่าๆจ้ะสมเด็จองค์ที่1จ้ะพี่จ๋าจับขอบอย่างนี้นะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่อันนี้ได้มาสภาพนี้จ้ะอันนี้คือสมเด็จองค์ที่1จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จองค์ที่2จ้ะ 500 บาทจ้ะพี่จะปิดองค์ที่1องค์ที่2คุณลูกค้าแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ขานะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าสนใจและภาพไม่ชัดคุณลูกค้า add ไลน์จ้ะพี่ 084-065-9180 จ้ะ เป็นหลวงปู่เป็นสมเด็จจ้ะพี่นะคะองค์ที่2จ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะ นะคะ กิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะนะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าองค์ที่1จ้าส่วนนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ขาองค์นี้องค์ที่2จ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ องค์นี้องค์ที่2แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ปิดองค์ที่1องค์ที่2แจ้งกันมาได้จ้ะพี่จ๋า500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะปิดตาไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะมีลงรักอย่างนี้นะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่อันนี้500 บาทจ้ะ ปิดตาเก่าๆเลยค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะอันนี้เป็นกุมารจ้ะ เนี่ยค่ะ กุมารตัวนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋ากุมารเก่าๆ500 บาทจ้าอันนี้จะเป็นเนื้อเมกะพัดจ้ะไม่ทราบที่นะคะด้านหลังมีรอยจานจ้ะ600 บาทจ้ะเป็นพระเนื้อเมกะพัดด้านหลังมีรอยจานไม่ทราบที่นะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปู่นาคจ้ะพี่มีลวดถักอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ปิดตาปู่นาคค่ะพี่ขาถักลวดอย่างนี้นะคะพี่นะคะถักลวดเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ขุนแผนปู่ทิมจ้ะพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมด้านหลังจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นเหรียญปู่ทิมอย่างนี้นะคะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะจ๊ะด้านหลังน่าจะเป็นขุนแผนอย่างนี้จ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้าหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่จ๋าจับขอบอย่างนี้จ้ะ เป็นด้านหลังจะเป็นพลาสติกใสอย่างนี้จ้ะด้านหน้าจะเปิดหน้าอย่างนี้จ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะ หลวงพ่อป่านจะเป็นพระเนื้อดินค่ะพี่ขี่นกนะคะพี่ด้านล่างจะเป็นนกนะจ๊ะเนี่ยค่ะ มองยากนิดนึงนะคะพี่เพราะอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะคุณลูกค้าสนใจ add ไลน์จะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจ้ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อป่านขี่นกนะคะพี่หรือว่าพระเนื้อดินจ้าส่วนอันนี้จะเป็น25 ศตวรรษจ้ะพี่600 บาทจ้ะ นะคะ25 ศตวรรษนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าตามสภาพนะคะพี่600 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นปิดตาปู่ยิ้มจ้ะนะคะ 500 บาทจ้ะพี่ ปิดตาปู่ยิ้มนี้องค์นี้องค์ที่1จะ500 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้ก็ปิดตาปู่ยิ้มด้วยใช่ไหมจ๊ะนะคะ มี2องค์นะคะ พี่ในคลิปนี้มี2องค์คุณลูกค้าจะปิดคู่ หรือจะปิดเดี่ยวก็ได้ค่ะ อันนี้คือองค์ที่2จ้ะ อันนี้คือองค์ที่2ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่หลวงพ่อแดงจ้ะ พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะ เหรียญพ่อแดงพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญพ่อแดงจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นพระพุทธจ้ะ องค์นี้จะเป็นพระพุทธจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพจ้ะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ รูปหล่อพระพุทธนะคะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นรูปหล่อพระพุทธเก่าๆอย่างนี้เลยค่ะ พี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อแดงจ้ะวัดทุ่งคอกจ้ะพี่จ๋านะคะ ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะ พี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ สมเด็จจ้ะไม่ทราบค่ะพี่ด้านหลังมียันจ้ะไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อแพรหรือเปล่าพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะคะ คุณลูกค้านะคะ แม่ค้าก็พอขายได้ให้ลูกกินขนมไปวันๆนะคะ พี่ขาอย่าถือสาแม่ค้าเลยนะคะ พี่นะคะ องค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นสมเด็จไม่ทราบที่จะพี่จ๋าเป็นเนื้อโลหะจ้ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญปูหมุนจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้จ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนจ้ะขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นห่วงเชื่อมจ้ะหลวงพ่อป่านวัดบางเฮยนะจ๊ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะเป็นเหรียญฉลุปู่เอี่ยมจ้ะพี่ เป็นเหรียญฉลุปู่เอี่ยมนะคะ พี่ขาเหรียญนี้500 บาทพอจ้ะนะคะ ตามสภาพจ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญฉลุปู่เอี่ยมจ้ะอันนี้จะเป็นพ่อเนียมพิมพ์2หน้าจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้านะจ๊ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหนุมานแบกแท่นจ้ะพี่จ๋านะคะ ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ หลวงปู่สุขหนุมานแบกแท่นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่ขานะคะ ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้า อันจะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ นะคะ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันจะเป็นรูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจากคุณลูกค้า โอเคนะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงแล้วภาพไม่ชัดคุณลูกค้า add ไลน์จ้ะพี่ 0840659180 จ้ะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีค่ะ